ครับเดี๋ยวมาชมการตรวจค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับลูกใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนวันนี้นะครับ วันนี้วันที่5นะวันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2566 นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ FB นะครับ38นะครับรุ่น 38 19L นะครับ 19L นะครับซึ่งตัวนี้ดูข้อมูลแล้วค่า CCA ที่ได้มาจากโรงงานก็จะอยู่ที่ 370 CCA นะครับ คราวนี้เราใช้เครื่องนี้แล้วก็ทำการเซตนะครับก็เลือกโหมดที่เป็นแบตเตอรี่แห้งนะ แบตเตอรี่น้ำกรดนะครับ มาถึงตรงค่า CCA ตรงนี้ก็นะครับผมได้ลองเซตเข้าไปแล้วนะครับเป็น 370 นะ 370 ตัวนี้ได้มาจากการดูข้อมูลของ แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับที่เป็นค่าที่ได้มาจากค่าการผลิตของโรงงานเลยนะครับเห็นว่าลูกนี้นะครับมีค่า CCA สูงกว่าลูกก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้จ่ายได้แค่30 38 หรือไม่ประมาณ35 แอมป์นะครับประมาณ35 แอมป์นะครับ ก็ราวๆนี้นะจะจ่ายได้น้อยกว่านะครับจ่ายน้อยกว่าลูกที่แล้วนะครับลูกที่แล้วก็อยู่ราวๆ40 แอมป์ นะครับต่างกันอยู่ 5 แอมป์นะครับ คราวนี้ค่า CCA ของตัวนี้มันเยอะมันก็จะสามารถที่จะช่วยนะ ในการสตาร์ทได้ง่ายนะครับนะ ซึ่งค่า CCA ก็คือค่าที่ ความสามารถของแบตเตอรี่ที่ปล่อยกระแสออกไฟฟ้าออกมาครั้งแรกเนี่ยนะครับตอนสตาร์ทเนี่ยครับ เหมือนกำปั้นหมัดหนักๆเลยครับ370นะปึ้งออกมาก็สามารถสตาร์ทได้นะครับเป็นค่าที่ ให้พลังงานสูงสุดณตอนนั้นนะครับ มาลองดูสุขภาพของเขานะครับเปลี่ยนใหม่ยังไง นะครับตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็ค่า CCA ก็จะอยู่ที่ อ่านได้อยู่ที่ 440 CCA นะครับ เครื่องอ่านได้นะ Healthy ของมันก็อยู่ที่ 100% ทีเดียวนะครับ อัตราการชาร์จก็อยู่ที่ 98 หรือเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ 12.65 โวลต์นะครับ .5 โวลต์นะ ส่วนค่าความต้านทานภายในจะอยู่ที่ 6.78 มิลลิโอห์มนะครับ ค่าที่เซตคือ 370 CCA นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลที่เราใส่เข้าไปนะ เบื้องต้นบันทึกไว้ในวันที่ 5 นะวันที่ 5 เดือน 6 นะครับปี 2566 ดูซิว่าแบตเตอรี่ลูกนี้จะใช้ได้กี่ปีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ